วันนี้นะครับเราจะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภมิถุนกันย์พิจิกกุมภ์และก็มีนในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรามาอัปเดตดวงชะตากันนะครับว่าดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับรู้เอาไว้ก็สามารถป้องกันแก้ไขได้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับยังมีเลขมงคลที่มอบให้ท่านในช่วงท้ายคลิปด้วยเช่นเดียวกันนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะผมขอความกรุณาทุกท่านนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อนให้kritconfirmด้วยตรงนี้จะกราบขอบคุณมากๆนะครับถ้าท่านมีคำถามอะไรอยากให้ผมตอบดวงชะตานะครับพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมจะทำการตอบดวงชะตาให้ทุกท่านนะครับแต่ขอให้ท่านช่วยแชร์นิดหนึ่งนะครับท่านใดขึ้นผู้แชร์นั้นผมก็จะพยายามมาตอบให้อย่างมากที่สุดเลยและที่สำคัญนะครับฝากทุกท่านอุดหนุนในการkritconfirmที่รวบรวมทั้งฮวงจุ้ยดวงปากัวกระจกแปดเหลี่ยมคาถาเงินล้านไว้ในเรือนเดียวกันเลยนะครับราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใส่แล้วอย่างกับนาฬิกาเรือนละสิบล้านเลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความหรือพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือโทรเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีพฤษภมิถุนกันย์พิจิกกุมมีนในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายน หกห้า นะครับต้องบอกว่าโดยลักษณะทั่วไปก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่ามันก็ดีแบบยุ่งยุ่งคุณจะมีปัญหายุ่งวุ่นวายเกิดขึ้นทำให้คุณนะฮะจะต้องใช้ความคิดพิจารณาต้องอาศัยการตัดสินใจแล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆอย่างละเอียดรอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองทำอะไรนั้นขอให้ตั้งสติให้มั่นคงอย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาต่างๆเพราะต้องบอกมาในช่วงนี้เนี่ยหกราศีนั้นคุณจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าคุณเองนั้นอารมณ์ร้อนทำอะไรแล้วมันไม่ค่อยได้ดั่งใจรวมถึงคุณมองใครมันทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะครับพยายามตั้งสติให้ดีอย่าทำไปเพราะความสะใจเพราะความแค้นหรือความชอบความเกลียดห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาได้เลยนะครับในช่วงนี้นะฮะดวงชะตาคุณจะต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องของข้อตกลงต่างๆเอกสารสัญญาการติดต่อนะครับเป็นช่วงที่มีแต่เรื่องจุกจิกน่าปวดหัวนะครับเพราะงั้นใจเย็นๆอย่าเพิ่งพยายามที่จะทำอะไรแบบรวบรัดตัดตอนขอให้มีสติและที่สำคัญระมัดระวังเรื่องคำพูดเอาไว้ให้มากเลยนะครับในเรื่องของการงานนะครับจากที่ผ่านมาเนี่ยงานมันจะค่อนข้างมีปัญหาตกงานก็มีไม่มีงานก็มีนะฮะเรียกได้ว่าที่ผ่านมามันค่อนข้างแย่ๆนะครับแต่ในช่วงนี้นะฮะงานของคุณเนี่ยมันจะมาแบบงงๆนะฮะอยู่ดีจะมีงานเข้ามาเยอะงานมันจะยุ่งวุ่นวายมีเรื่องมากมายคุณต้องแก้ไขจัดการนะครับอาจจะเป็นการนัดหมายการเจรจาตกลงเอกสารสัญญาการติดต่อประสานงานการบริหารจัดการต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ในช่วงนี้การงานคุณดูจะวุ่นเพราะมันมีงานเข้ามาเยอะจนคุณอาจจะทำไม่ทันแต่ต้องขอให้รีบสะสางไม่งั้นมันจะกลายเป็นปัญหาได้เลยนะครับเพราะงั้นคุณต้องตั้งสติให้ดีนะครับช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากใครที่อยากจะได้งานใครที่อยากทำงานให้สมัครในช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีโอกาสได้นะครับและคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้งานเกี่ยวกับการขายเป็นไปได้สูงอย่าง มากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของการเงินนะครับช่วงที่ผ่านมานั้นหกราศีนั้นรายจ่ายเยอะมากหาเยอะก็จ่ายเยอะเงินเก็บนี่ก็แทบจะไม่มีเลยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาด้านการเงินหรือว่าไม่มีปัญหาด้านการเงินก็แล้วแต่นะครับในช่วงนี้คุณจะต้องไม่ประมาทคุณต้องรอบคอบจะซื้ออะไรจะทำอะไรขอให้มันมีประโยชน์จริงๆเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณซื้อของในลักษณะค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นำมาใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้และที่สำคัญครับเรื่องการเงินการทองคุณต้องระวังเลยนะมันจะมีคนมาหยิบยืมคุณถ้าคุณให้ไปนี่ยุ่งเลยนะครับถ้าถามว่าการเงินเป็นไรตอบได้เลยการเงินคุณไม่ได้แย่นะครับเพียงแต่ช่วงนี้นะฮะขอให้คุณมีเหตุผลในการเงินพอสมควรหน่อยก็จะดีอย่าปล่อยปละละเลยด้านการใช้เงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนการจับจ่ายใช้สอยการกู้หรือการให้คนอื่นกู้ต้องรอบคอบเพราะมีเหตุที่ทำให้เงินไหลออกแล้วมันจะไม่ได้คืนด้วยอย่างไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ฮะมันอาจจะเกิดภาวะหนี้สินแบบจำยอมหรือจำเป็นนะฮะดังนั้นคุณต้องละเอียดรอบคอบป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเงินไหลออกไปก็จะมีเงินไหลกลับเข้ามาอย่างแน่นอนแต่ขอให้เก็บให้ดีเพราะที่ผ่านมานี่มาเยอะแต่เก็บไม่อยู่จริงๆถามว่าทำอาชีพอะไรได้บ้างในช่วงนี้ทำได้หลายอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นงานขายเกี่ยวกับราชการสมัครงานตอนนี้นี่มาเด่นมาดีเลยผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเนื่องจากดาวพฤหัสก็ส่งเสริมในมุมที่ดีด้วยนะครับถ้าอยากสมัครงานนะครับให้สมัครผ่านผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนไปให้ขอพรผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่แล้วจะประสบความสำเร็จตรงนี้นะครับในเรื่องของความรักนะฮะที่ผ่านมาความรักอาจจะรู้สึกมึนๆงงๆรู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยากรู้สึกรำคาญคนรักที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังก็ได้นะครับแต่ต้องบอกในช่วงนี้เนี่ยความรักถือว่าพอไปได้แต่ต้องบอกนะฮะถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะฮะทุกอย่างจะดำเนินไปตามทางของมันฮะอาจจะมีเรื่องที่คุณกับคู่ครองต้องร่วมกันช่วยกันแก้ไขปัญหาการเงินการทองหรือบริวารที่สร้างปัญหาแต่คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะครับยังรักกันปกติดีเพียงแต่จะทะเลาะกันบ่อยเท่านั้นเองถ้าคุณยังไม่แต่งงานแต่มีแฟนอยู่แล้วนะครับมีโอกาสทีเดียวที่จะลงเอยกับคนคนนี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยถ้าช่วงนี้ใครที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่หรือว่าโสดอยู่นะครับมีโอกาสที่จะได้พบคนรักแต่คุณต้องระวังคุณอย่าเป็นคนช่างเลือกคิดแล้วคิดอีกเลือกแล้วเลือกอีกมันจะกลายเป็นแห้วนะครับเพราะฉะนั้นครับให้เลือกคนที่รักไม่ใช่เลือกคนที่เราถูกใจสำหรับการเรียนคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจดีมีวิริยะอุตสาหะในการเรียนอย่างดีโดยทั่วไปไม่น่าเป็นกังวลเรื่องการเรียนจบแต่อาจจะมีเหตุให้เหมือนจะต้องช้าบางแต่มันจบแน่นอนคุณเองนั้นลึกๆเป็นคนตั้งใจเรียนดีแต่ออกแนวเหมือนขี้เกียจนิดๆหน่อยๆบางทีติดเพื่อนติดฝูงติดสังคมติดโซเชียลเล็กน้อยนะครับให้มันเพลาๆลงหน่อยตรงนี้จะดีขึ้นนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับคุณเองไม่ควรที่จะเครียดเรื่องการเรียนมากเกินไปมันทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็พยายามที่จะตั้งใจสักนิดสักหน่อยครับอันนี้รับประกันเลยว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับสุขภาพครับช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังคุณจะปวดหลังบ่อยเนื่องจากกระดูกกล้ามเนื้อหรือคุณเป็นคนที่ชอบนั่งผิดท่าผิดทางนั่งแล้วคอมันจะยื่นยืดแล้วก็อาจจะยืนหลังค่อมตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะจะมีอาการไม่สบายปวดคอปวดแขนปวดไหล่ปวดหลังและช่วงนี้นะฮะจะมีอิทธิพลของดาวอาทิตย์สัมพันธ์ถึงดวงชะตาด้วยเพราะงั้นต้องระวังคุณจะรู้สึกร้อนรุ่มหรืออาจจะเป็นไข้ได้นะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเลขมงคลก็คือ ส อง เจ็ด แปด หนึ่ง นะครับตรงนี้ต้องสลับกับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น สอง เจ็ด สอง แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง จะนำโชคให้คุณครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มวอชรุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร ซี แซด ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลยและที่สำคัญครับยังเป็นความมงคลแปดประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ